นสนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟ์ลิฟวิ่งเฟสติวัลก่อนหน้านี้สกายได้ลองฝึกออกแบบแบบสถาปนิกตัวน้อยวาดแบบบ้านในฝันของตัวเองและตอนนี้ถึงเวลาที่สกายจะเปลี่ยนภาพบนกระดาษให้กลายเป็นบ้านจริงด้วยมือของเขาเองแล้วค่ะ นี่ครับผมเอาขวดน้ำไปทำเป็นแพได้ไหมครับได้ขวดน้ำเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ลอยน้ำได้อยู่แล้วฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นฐานของบ้านลอยน้ำของเรากันครับเนาะแล้วโครงสร้างผนังบ้านอ่ะเราใช้อันนี้ดีไหมดีค่ะเป็นกระดาษลังเนาะแล้วก็ของตกแต่งมีเยอะแยะเลยเป็นวัสดุที่หาได้รอบตัวด้วยอันนี้เราก็เอาไปทำเป็นโครงสร้างของพื้นเราได้นะให้บ้านของเราอะ่ะมันไม่ใกล้น้ำจนเกินไป โอเคตอนนี้สกายเลือกวัสดุที่เอามาทำโมเดลเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับสกายก็ต้องวาดลงบนแผ่นกระดาษลังแผ่นนี้เลยแผ่นกระดาษลังแผ่นนี้มันจะเป็นโครงสร้างผนังของทั้งสี่ด้านของเรานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันออกมาเป็นใช่ออกมาเป็นสามมิติเลยแล้วเดี๋ยวเราก็มาออกแบบลวดลายผนังบ้านได้ด้วยนะให้มันเป็นสีสันแบบที่เราต้องการเลย กิจกรรมแบบนี้นะคะช่วยฝึกทั้งสมาธิและการวางแผนแบบเป็นขั้นตอนเหมือนเป็นสถาปนิกตัวจริงเลยค่ะ ตัวบ้านของผมเสร็จแล้วส่วนต่อไปจะเป็นส่วนที่ลอยน้ําครับอ๋อเดี๋ยวเรามาทําส่วนลอยน้ํากันเดี๋ยวเราใช้อันนี้ใช่ไหมคะใช่แล้วเราจะมีอันนี้เราก็มีอะไรอีกนะขวดพลาสติอ๋อเราจะใช้ตัวนี้เป็นส่วนของการลอยนะ้ำเราจะได้ต้องไปลอย,อยจริงไหมคะเนี่ยเดี๋ยวเราทําเสร็จแล้วเราไปทดลองลอยน้ําจริงกันเลยโอเคไหมเห้จะจมหรือจะลอยจะจมหรือจะลอยจะจมหรือจะลอย มากอันนี้ถือว่าเป็นส่วนสําคัญเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะไม่งั้นบ้านเนี้ยไม่ลอยแน่นอนเลยค่ะจุนได้ใช่แล้วก็จะเปียกด้วยทยังงไออ่เจะเอาขวดมาเรียงแล้วก็เอาเชือกมามัดให้มันแน่นๆแบบนี้ใช่ไหมใช่ครับไปทดลองดูสินุนหรือมันจะลอยไม่รู้เหมือนกันเราไม่มั่นใจเหรอเราต้องมั่นใจหรเราต้องไม่จุ Oh. เป็นไงจ๊ะนี่ครับป้านลอยนะผมผมเสร็จแล้วครับพี่พราวครับ,รบแล้วมันจะลอยได้จริงใช่ไหมครับแล้วมันจะลอยได้จริงใช่ไหมครับดูจากโครงสร้างแล้วที่เราออกแบบกันมาพี่พาวคิดว่ามันต้องลอยน้ำได้แน,แน่แต่เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับสวยเยิมเลยนะคะเนี่ยเหมือนที่ออกแบบไว้เลยใช่ไหม,อมชอบไหมครับชอบครับโอเคไปสูกันีกว่า จากแบบ2มิติบนกระดาษสกายกำลังสร้างให้กลายเป็น3มิติที่จับต้องได้จริงแล้วดูว่าจะลอยน้ำจริงได้หรือเปล่าค่ะโอเคสกายเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับว่าบ้านลอยน้ำของเราจะลอยน้ำได้จริงออหรือเปล่าพร้อมไหมครับรพร้อมครับโอเคค่อย <Okay, S 1> ๆปล่อยลงเลยลอยไหมลอยไหมลอ้ยลอยย บาลานดีมากไมเอียงเลยไม่เอียงเลยมีสวนนาบ้านด้วยสุดยอดสกายแจ๋วไม่เลยนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่แน่นะในอนาคตนะคะอาจจะมีบ้านแบบนี้จากสถาปนิกที่ชื่อสกายเกิดขึ้นจริงๆก็ได้สนุกไหมครับวันนี้สนุกครับแบบนี้ผมพอจะมีแววเป็นสถาปนิกจริงๆได้ไหมครับเห็นแววสถาปนิกเลยค่ะไปด้วยแล้วอุยเร็วมากเร็วมาก วันนี้สกายรู้สึกยังไงบ้างครับมาทําบ้านลอยน้ําวันนี้ผมรู้สึกสนุกครับแล้วก็ผมก็ดีใจมากเลยครับที่บ้านลอยน้ําของผมลอยน้าได้จริงรใช่เรารู้สึกอยากเป็นสถาปนิกไหมครับอยากครับโอเคโหนี่คือเริ่มเห็นแววแล้วเนาะแล้วก็วันนี้ได้ลงมือทําหลายอย่างเลยด้วยใช่ไหมคะใช่ค่แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากลองมาเป็นลิตเติ้ลอาร์เคดเทคแบบนี้บ้างเนี่ย mm hmm. มาได้วันไหนยังไง สามารถติดตามทางเพจของ Little Sum ได้เลยค่ะเ,เราจะมีเวิร์กช็อปทุกเดือน Little Architect ก็จะมีหัวข้อเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้น้องๆได้มาทดลองออกแบบสิ่งต่างๆมากมายโอโ้โหน่าสนุกมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่รู้สึกว่าดูแล้วหรือแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ มีความคิดที่อยากจะเป็นสถาปนิกอีกแล้วมาลองที่นี่ได้เลยเหมือนสกายในวันนี้เราก็จะได้ทําโมเดลของเราแล้วพอมันทําได้ออกมาจริงๆเนาะมันก็รู้สึกว่าภูมิใจด้วยใช่ไหมใช่ไห<ช>มวันนี้ผมขอขอบคุณพี่พ้างมากๆเลยนะคะที่สอนผมทําบ้านลอยนะ้ํา <ข>ยินด,ดีมา,ๆมากๆเลยค่ะพี่พผาก็สนุกมากเช่นกันค่ะอ<า>ย่าไม่ห่าเพียเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาเที่ยวที่นี่กันต่อเพราะที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยแล้วก็มีในส่วนทีเ่เด็กๆเนี่ยติดใจแน่นอนเลยถัดจักคู่เดียวค่ะบ๊ายบายนี่แหละค่ะเสน่ห์ของการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริงทุกความคิดเล็กๆสามารถกลายเป็นผลงานใหญ่ได้เสมอเลย เป็นดักแด้ของผีเสื้อกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในโลกและแล้วก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยท<ะ>สุดยอดเลยมีที่นี่ด้วยใช่หนูทดลองที่ต้น